ได้กินจะถิ่มเกือบ เบิ่งแน่ได้กินจะถิ่มเกือบ
นานาที่กล้องนี่
กินสมเด้อแม่ กินสม
สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่สองสาวบรรดงใหม่นะท่านผู้ชม
มื้อนี้สาวบันดงดอกไม้อยู่แคมป์ซ่าน้องบัวเนาะ
อืม
เขาจะบ่าวหาวอยู่อยู่หน้า
บ่เคยกินของแสบๆแบบนี้มาก่อน
กดให้นะ
กินกับหมูเนาะ เสือแบะ สือแบะแต่ว่าเป็นเสือ
ลงกันเป็นเสือแบะ
ก็เลยเป็นเสือแบะ
กับเสือต้นออก คาปูชิโน่
เมื่อก่อนเป็นเสือแบบ โอ้บ่เข้มเด้อมื้อนี้
เอามือคืนนะเฮ้ย
ช้องเถือเข้ม
เจียวหรืออะไรเนี่ย
มองสิเจียว
เกินไป มะม่วงฮะ
ยานไทยบ่สะดวกเนาะ เตะบานบ่
กับหมูเฮาคือเก่านี่ มีแต่หมูรุ่นนี่นะคันเมื่อบ้านก็มีแต่ทงหน้ากับงัวกับควาย พวกเด็กอะ
ควายคือกัน
เออควายคือกัน เพิ่นว่า
กินสิมันพี่น้อง
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่ากินไวๆเพิ่นว่า อย่าหนีมากิน
ยานเสือบ่ทันที
ชีวิตช่วงนักศึกษาก็จะประมาณนี้นะสแต็กอะไรก็แซ่บ
แลนเตะบ้านขี่แตก
กินอย่างก็แซ่บเนาะกับหมูกับขู่เฮาขอแต่ว่าอย่ากินขี้
ขี่เราอ่ะ
เออขี้ขี้เหลาอะไรไทยไต่เพิ่นมีขี้เหลาพี่น้องบ่แม่น แนวใดใดขี้สะเหลาเพิ่นว่า
ขี่ซาวเอาย่างขี่เรา
ขี้เหลาซื่อๆโอ้ยกูเหมื่อยได้เว้าผิดกับบ่ได้นะอีนี่
อ้าวขี่ซามันก็ต่างเนาะขี่เรามันก็ต่าง
บ่
ขี่ซาบ่ได้
ยา
สมนะอาจารย์
เราว่าบ่ได้กินเบิ่ง
สุดแสบก็คือการนั่งกินอยู่ค่ะมึงเห็นวันนี้ทานก่อนไม่ได้ค่ะเห็นผลนักเก็ต
วิวเฮ้ยวิวโอ้ย
พอเขาไอ้พัวไปนั่งกิน
ขอแต่อย่าเห็นหน้าพวกนี้แม่นวิวดีแล้วนะ
พอเขาไอ้พัวไปกินอยู่กลางทางแต่พัวก็ซื้อสัก
บรรยากาศพี่น้องโอ้คือฝ่าคือฝนแห้งมื้อนี้
เมียนำให้นะเมียเพิ่นบ่ได้บอกว่า
ถือกับวันพุธ วันออกแรงงานเฮา
พี่น้องฟองไป วันนี้มามาคบกับ
สบาย
สองเศร้าดอกไม้ นี่
สาวบันดงดอกไม้
สาวบ้านดงดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะเหมือนเนาะก็คือว่าพวกเฮามากินสมกันเนาะคือว่าเสือแบะเนี่ยเดเสือแบะเอามาเนาะเดเสือแบะนี่คนงามนี่แหละ
เจ้า เออยามได้กินของหมูแล้วว่างาม
ย่ำไปได้ย่ำมันมีอะไรแดงแล้ว
กินยังบ่ได้มีอันให้แดงคั่นนะอีแบะ
เออ
อาจารย์นี่ยาบง
มาถามผู้ชมมามานี่
มามาท่านผู้ชมมา
อืมตอนนี้ฝนก็สิตกแล้วเนาะ
ตอนนี้ฝนสิตกเนาะแคมซาบัว
แกนหมักม่วง
ตอนนี้กระเป๋าสัวเปล่าหยำนอกฝนสิตกฮะ
อืม อร่อย
มาถามผู้ชม แกนหมักม่วงนี่
กูก็เอาปาก
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เบิ่งแก้วในที่เสียว
อืมบ่เคยกินของแซ่บๆแบบนี้มาก่อน
อืม มะม่วงกรอบแห้งเนาะ
เนื่องจากว่าอยู่บ้านนอกที่สุดของ
มันดอกต้นมันได้หมวง
บ่เคยกิน
บ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มี
อืมมามา
มันจะอยู่ในเมือง
เนื่องจากว่า เขาอยู่บันเกาะบันดอนเนาะ
อืม
มันบ่มีหมะม่วง
มันเกาะบันดอน
อยู่บางในอ่ะ
กูสิอิ่มแล้วเชียวกูสิพา
บอ กูว่าแต่มันเปล่ากินแล้วเปล่าเมื่อ บอกกินแล้วเปล่ามาทุกอย่าง
มามาแซ่บๆกันพี่น้อง
ผมอยากซ้อนดอกของ
อืม
อืมเสียงเยอะ
มา
อืม
ได้กินจะถิ่มเกือบ เพิ่งแน่ได้กินจะถิ่มเกือบ
เบาเบาเบาคืออีอันนั้นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้
นานาจะกองไง นานาจะกองไง
กินสมเด้อแม่
มันจะเสือ
หนูน่ะ
เอาแซ่บไปบ่กินบ่
แม่มากินหมา
ป่าที่ทุก
มาแม่ กินเลยกินเลย
โอ้เดี๋ยวสั้น
พี่จะเที่ยงแล้วกับปุ๋ย
บอกยังหันหนาวอ่ะ
เบิ่งหรอก
ปาที่โทมาข้ามหน่อย
ขนาดมาค้ามยังหน่อยซอยจุซอยจุ
ซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
อืม
กินเนี่ยกันยิงแก้วไอ้ที่
อืม
เจี๊ยบยิงแขวเฮ้ยโอ้ยมันสิติดแขว
เฮ้ยยิงเข้าไป
เออเออสามหญิง
ติดแขวบ่ไอ้
นี่นะ
เฮ้ยมันสิไปใส่
เอื้อยก็งาม น้องก็งาม จะหักใครดี เอื้อยนั้นงามงามแท้งามมีเสน่ห์ งาม